สวัสดีครับผม IKMIE นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสรุปอัปเดตใน Year ห้า Season 2 นะครับ ใครที่เข้ามาใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้จะเกี่ยวกับการปรับตัวละครเก่าๆเท่านั้นนะครับ ในส่วนของตัวละครใหม่และแผนที่ที่ rework ใหม่จะมารีวิวให้คลิปหน้านะครับ อย่างแรกนะครับจะเป็นการเพิ่ม gadget ใหม่ครับ gadget ใหม่ที่นำเข้ามาครับจะเป็น Proximity Alarm gadget นี้จะทำงานเมื่อมีฝั่งบุกอยู่ในบริเวณนะครับ และจะส่งเสียงปี๊บเพื่อให้ฝั่งป้องกันรู้ตำแหน่งของฝั่งบุก ตัวละครที่สามารถใช้ Proximity Alarm ได้นะครับ ก็จะขึ้นให้บนจอเลย ต่อมาจะเป็นการปรับปืน เอ ซี เอส สิบสอง ครับของ Alibi และ Mastero นะครับ โดยจะมีการเปลี่ยนรูปแบบกระสุนนะครับ จากกระสุนลูกปลายเป็นกระสุนลูกโดด คล้ายๆปืนลูกซองของเขตนะครับ และมีการเพิ่ม damage จากนัดละ ยี่สิบเจ็ด ขึ้นมาเป็นนัดละ สี่สิบเอ็ด และเพิ่มระยะ drop off เป็น สิบแปด เมตร ต่อมาจะเป็นการปรับระเบิด stun ของโซเฟียและอีล่า จากเมื่อก่อนเนี่ยเวลาโดน stun เนี่ยจะทำให้หันเมาส์ช้าแล้วก็เดินช้า แต่หลังจากการอัปเดตแล้วเนี่ยระเบิด stun ของโซเฟียและอีล่าเนี่ยจะทำให้แค่เดินช้านะครับ ไม่ทำให้หันเมาส์ช้าอีกต่อไป ต่อมาจะเป็นการปรับโดนโยไคของ Echo นะครับ เมื่อเราโดนโดนโยไค Echo stun นะครับ จะไม่ทำให้จอเราสั่นนะครับ แค่มีเอฟเฟกต์อยู่ตามจอ และจะล็อกเวลาการหาย stun ของ Echo นะครับไป สิบ วินาที และจะไม่คำนึงถึงการเคลื่อนที่ของผู้เล่นนะครับ การปรับอย่างที่ สอง ของ Echo นะครับ โล่ของ Echo ถูกนำออกนะครับ จะกลายเป็น Impact Grenade แทน การอัปเดตอย่างต่อมาครับ จะเป็นการอัปเดตของฟิงก้า เมื่อฟิงก้ากด Adrenal Surge เพื่อชุบเพื่อน จากที่จะมี เอช พี อยู่ ห้า นะครับ จะเพิ่มเป็น สามสิบ ต่อมาจะเป็นการปรับตัวละครกาลีนะครับ ปืน พี สองสองหก ของกาลีนะครับ ถูกเปลี่ยนเป็นปืน เอส พี เอส เอ็ม จี เก้า ของ Cash และ เอส เอ็ม จี ของ Cash นะครับ จะมีการเปลี่ยน scope จาก Red Dot เป็น scope Defect และลดเวลาการระเบิดของ แอล วี Explosive Lance ลดลงจาก สองจุดห้า วิเป็น หนึ่งจุดห้า วิ และลดเอฟเฟกต์จอสั่นเมื่อยิง sniper ปกติของกาลี ต่อมาจะเป็นการเพิ่มปืนพก พี อาร์ บี เก้าสิบสอง ของคาปิเตานะครับให้กับโนมัด แล้วก็เพิ่มปืนพก แอล เอฟ พี ห้าแปดหก ครับของหน่วย จี ไอ จี เอ็น ให้กับเขต ต่อมาจะเป็นการอัปเดตของโอริกนะครับ เมื่อก่อนเมื่อโอริกชนกำแพงและกำแพงแตกนะครับ จะลด เอช พี ของโอริกไป สิบ เอช พี แต่หลังจากการอัปเดตนะครับจะลดลงเพียง ห้า เอช พี เท่านั้น และเพิ่มการติด Angle Grip ให้กับ เอ็ม พี ห้า ของโอริกเท่านั้นครับ ต่อมาจะเป็นการ nerf ตัวละครหญิงนะครับ ถ้าเราจำกันได้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยหญิงมีแคนเดล่าสามลูกนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มเป็น สี่ ลูก แต่ในซีซั่นสองที่จะถึงนี้นะครับ ก็จะมีการลดลงเหลือ สาม ลูกเหมือนเดิม สุดท้ายครับจะเป็นการ buff อามารุนะครับ เมื่อเราใช้การลาฮุกพุ่งเข้าไปในหน้าต่างเนี่ย จะทำให้หน้าต่างแตกเลย แต่ในซีซั่นสองนะครับ หน้าต่างจะยังไม่แตกเลยนะครับ จะแตกพร้อมกับตอนที่อามารุเข้าไปแล้ว และเพิ่มความเร็วในการนำอาวุธขึ้นมานะครับ และการ buff อีกอย่างของอามารุนะครับ อามารุสามารถเกี่ยว hatch และทะลุ hatch ขึ้นไปได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องทำลาย hatch และนี่คือการอัปเดตทั้งหมดของตัวละครเก่าๆนะครับ ในเรื่องของตัวละครใหม่และแผนที่ที่ rework ใหม่จะมาทำคลิปให้คราวหน้านะครับ ถ้าใครชอบนะครับฝากกดติดตามและกดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ